ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วครับ อยู่กับช่อง Big สายโหดกระโดดงัด วันนี้เราอยู่ บ่อสุขอาภาคลองเจ็ด บ่อก็ใหญ่เอาเรื่องอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเรามา ดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลากี่ตัว จะแห้วหรือไม่แห้ว ก่อนที่จะรับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยครับ นี่ครับบรรยากาศบ่อ บ่อสุขอาภารัตน์คลองเจ็ด บ่อโคตร ใหญ่โคตรกว้าง สุดยอดครับบ่อ ค่าคันคันละสองร้อยปลาออกได้หมด ออกได้ทุกตัว นี่ครับลงเบ็ดแล้วตอนนี้หนึ่งคัน สองคัน สามคัน และนู่นคันที่สี่ สี่คันก็สภาพบ่อจะประมาณนี้ก็จะเป็นน้าๆนักตกปลาด้วยกันที่มาตกนะครับ แล้วก็นี่มากับนี่ นติง แล้วก็ เอ ครับ เอ เอลดาวดึง แต่ย่าเขา เอ เอลดาวดึงมองกล้องกันดีโหเฮ้ยนี่ ต้น นี่ สุดนะครับคนนี้บอกเลยอ่ะ ยิงไอ้คนเนี้ย แล้วก็มานี่ครับผบ ผบผมเองคนนี้ แล้วก็นี่มากับลูกๆ ลูกสาว ได้ปลาหมอแล้วครับหนึ่งตัว ตกหมายข้างหลังครับนี่หมายฝั่งนี้เป็นพวกปลาหมอน่าจะเป็นปลารวมนะครับ นี่ลูกชายลูกสาวก็กำลัง สนุกกันอยู่ โอเคครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแล้วครับ ก็ยังเงียบอยู่ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะโดนไหมแต่เมื่อกี้น้าข้างๆตัวนู้นได้กระโห้ไปแล้วครับหนึ่งตัว ได้ปลาเค็มแล้วห้าร้อยบาท ก็เดี๋ยวนี้เรามาดู ของเราวันนี้ว่าจะเป็นยังไงว่าจะ แห้ว ไหม <laughs> มากันสี่คนเบ็ดสี่คันครับ ดูดิจะได้ไหมสักไม้ โอเคครับเดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับผม นี่ครับ ลูกๆนั่งตกกันคลองฝั่งนี้ ชิงหลิว นี่ลูกๆตกอยู่ฝั่งนี้ มีพวกปลาหมอปลาตะเพียน แล้วก็หลากหลายปลา นี่ ไหนเปิดดิไหนผลงานลูก
แม่
นี่ครับโอ้โหปลาหมอปลาตะเพียน ไซส์ดีๆทั้งนั้นเลย ก็ตอนนี้เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ก็ยังไม่ได้สักตัว
ปลาก็ไม่แดกเหมือนเดิม
มีเวลาถึงห้าโมงเย็นนะครับวันนี้ ก็มารอดูกันต่อไปว่าจะแห้วไหมวันนี้ แต่ดูทรงแล้วนะ โอกาสแห้วสูงครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไปครับผม นี่ครับ เจ้าหน้าที่เฝ้าบ่อตอนกลางคืน นี่ครับมาแล้วลูกชายเบ็ด คนเดียวก็เอา คนเดียวสามคัน นี่ครับผลงาน ปลาหมอ ปลาตะเพียน อืมผลงานลูกชายลูกสาว ของพ่อแล้วครับ ไม่ต้องถาม ตอนนี้ปลายังไม่กินเลย ก็วันนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้วครับ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว ก็คือวันนี้แห้ว บ่อสุขอาภารักษ์คลองเจ็ด แต่ก็ทำใจมาแล้วครับ ว่าจะแห้วเพราะเมื่อคืนฝนตกหนักมาก แต่ก็วันนี้ก็ยังมีผลงานลูกๆให้ได้ดู ถึงของพ่อจะแห้วก็ยังมีของลูกครับ ก็ ฝากช่อง Big สายโหดกระโดดงัด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กช่องนี้ด้วยครับนะครับ สวัสดีครับ